ดูหางคราวนี้ย้อนกลับไปดูหัว
อันนี้ของจริง
ยังอยู่กับตำรวจนะอืม
ของจริงวันนี้แหละจะได้รู้กัน
บิ๊กต่อบิ๊กโจ๊ก สงครามนี้ สุดยอดจะศักดิ์สิทธิ์แหละ
ยืดเยื้อจากปีที่แล้วมาต่อเนื่องปีนี้ใช่ไหม
ขณะนี้ขึ้นมาถึงช็อตที่เรียกว่ายกสุดท้ายได้หรือไม่
อ่าวันนี้แหละจะรู้กันว่ายกสุดท้ายหรือเปล่าหรือจะมีภาคต่ออีก
จำได้ใช่ไหมครับ จำได้นะ
จำได้ว่า นายก
ซีกของทำเนียบ
ค่ะ
ฝั่งของนายก
ค่ะ
นายกหมวกสองใบนะ
ค่ะ
นายกเศรษฐาเป็นนายกด้วยและเป็น
ประธานกตรด้วยคุมตำรวจอะพูดง่าย
ประธาน คณะกรรมการข้าราชการตำรวจด้วย
ๆกำกับดูแลคุมตำรวจอะพูดง่าย
ฝั่งนายกสั่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่ง
ๆค่ะ
ทำหน้าที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงที่มีการกล่าวหาซึ่งกันและกัน
ทั้งสองบิ๊กอะ
สองบิ๊กเขารบกันเขากล่าวหาซึ่งกันและกันกล่าวหาว่าอีกฝ่ายหนึ่ง รับผลประโยชน์เว็บพนัน
ค่ะ
เอลุงตรงนัง
มีเส้นงงเส้นเงินมาแฉ
กลายเป็นสงครามศักดิ์สิทธิ์แฉกันจนกระทั่งช้ำทั้งคู่
ใช่ค่ะช้ำทั้งสตชอ่ะเละ
แต่ที่ช้ำกว่า
คือ
แต่ที่ช้ำกว่าบิ๊กต่อบิ๊กโจ๊ก
คือ
แต่ที่ช้ำกว่าตำรวจประเทศไทย
คือ
ก็คือสังคมทั้งสังคมมันช้ำ
ใช่ค่ะเศร้าเลยอืม
นายกแก้ปัญหาด้วยการสั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงไอ้ที่มีการแฉซึ่งกันและกันข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไร
ใช่
ครั้งแรกขีดเส้นหกสิบวันจบนะต่อมาต่ออายุอีกสามสิบวันเป็นเก้าสิบวันเป็นสามเดือนนะ
อืม ค่ะ
ไอ้สามเดือนเนี่ยมันจะครบกำหนดยี่สิบ มิถุนา
ค่ะ
พรุ่งนี้เอาวันนี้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 
วันนี้ละวันนี้ถึงละครบกำหนดละดิวละดิวละอืม
วันนี้ วันนี้วันนี้ มันจะครบกำหนด วันนี้ต้องมีคำตอบ
ค่ะ ต้องมีส่งการบ้านตรงเป๊ะ
ต้องมีคำตอบต้องมีคำตอบอืม
ต้องส่งการบ้านอืม
เออ ถ้าย้อนกลับเมื่อวาน ถ้าย้อนกลับไปเมื่อวานเรียกว่าวันศุกร์ดิบ
อ๋อก่อนวันจริงวันศุกร์ดิบอืม
วันศุกร์ดิบคือโกนหัวแต่ยังไม่เข้าโบสถ์ไง
<laughs> โอเครับทราบนะคะ
เข้าโบสถ์จริงๆก็คือวันนี้ยี่สิบ
อ๋อวันจริงวันนี้อ่ะวันศุกร์ดิบ
แต่เมื่อวานสิบเก้ามิถุนายนเนี่ยเป็นวันศุกร์ดิบแค่โกนหัวรอแต่จะเข้าโบสถ์วันนี้
เกิดอะไรขึ้น อ่า โอเคจะได้เข้าใช่ไหม
จะมีมารมาผจญคอยหลอกหลอนหน้าโบสถ์หรือไม่เดี๋ยววันนี้รู้เรื่อง
อ่านั่นแหละของจริง
ดังนั้นเมื่อวานนักข่าวซึ่งก็คงได้กลิ่นอะไรมามาพอสมควรก็ ไปดักหน้าดักหลังและเอาไมค์จ่อปากนายกเศรษฐาถามถึงนายกเรื่องผลสอบ
ค่ะ
ถามนำก่อน
อืม
บิ๊กชิงฉัตรชัยพรหมเลิศประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีบิ๊กต่อบิ๊กโจ๊ก
ค่ะ
สรุปผลการตรวจสอบ ส่งผลมาที่ท่านยกแล้วใช่หรือไม่ผล สรุปเป็นอย่างไรประมาณนั้นไปฟังท่านนายกตอบไหม
เป็นอย่างไรอืม เชิญค่ะ
สองบิ๊กตำรวจนะคะ เห็นบอกว่าส่งรายงานมาที่นายกแล้วใครจะเป็นคนแถลงคะ
เดี๋ยววันนี้คืออย่างนี้ครับคือ ตอนนี้ ทางท่านประธานท่านฉัตรชัยพรหมเลิศนะครับท่านบอกมาแล้วว่า เรียบร้อยแล้วก็ ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายแล้วก็มีองค์กรอิสระคือตัวท่านเองเป็นเป็นประธานเนี่ย ในการที่จะมีการชี้แจงข้อมูลเนี่ยก็ขอให้ทางท่าน ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีท่านวิษณุเครืองามเป็นคนแถลงเรื่องนี้และดำเนินการต่อไปครับ
จะแถลงได้วันไหนคะ
ไม่ทราบนะครับเดี๋ยวต้องขอเช็คดูก่อนวันนี้คุณฉัตรชัยจะเข้ามาหาผมด้วยครับบ่ายนี้ครับ ครับก็เร็วๆนี้แหละครับไม่ไม่ไม่วันนี้บ่ายก็พรุ่งนี้ครับนะครับหวังว่านะครับ
คนนี้เป็นบวกกับทั้งสองคนหรือว่าคนหนึ่งคะ
เดี๋ยวค่อยฟังชี้แจงดีกว่านะครับ
โอเค
อืม
สรุป บิ๊กชิงประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณี บิ๊กต่อบิ๊กโจ๊ก
สองบิ๊กสองบิ๊ก
กล่าวหาซึ่งกันและกัน
ค่ะ
สรุปผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงและรายงานถึงมือนายกละ
ใช่ค่ะ
นายกขอให้อาจารย์วิษณุเป็นคนแถลง
ชี้แจงประเด็นผลสอบทั้งหมด
เรื่องราวทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
คำว่าพรุ่งนี้ที่ท่านนายกพูดก็คือวันนี้
สิบเอ็ดโมงเช้าเอาตรง
วันนี้ก็คือยี่สิบมิถุนา
ๆยี่สิบมิถุนายนตรงเป๊ะกับวันเลยครบกำหนดพอดีแล้วครบกำหนดไว้สิบเอ็ดโมงเช้า
โอเค
ค่ะอาจารย์วิษณุจะแถลง
ทีนี้ทีนี้เมื่อท่านนายก ไม่ยอมเดินตามคำถามของผู้สื่อข่าวใช่ไหม
ค่ะ
นักข่าวรู้แล้วล่ะสรุปผลละ
คำตอบมันมาอยู่ก่อนหน้าแล้วนะคะถึงไปถาม
นักข่าวรู้แล้วล่ะ ส่งผลไปที่นายกแล้วล่ะ
ค่ะ
นักข่าวรู้แล้วล่ะจะให้อาจารย์วิษณุเป็นคน
แถลงชี้แจงแทนทั้งหมดอืม
แถลง แต่นักข่าวไม่รอแถลงนักข่าวอยากจะรู้อยากจะฟังจากปากท่านนายกตกลงรอดทั้งคู่หรือไปทั้งคู่
หรือ ใช่ดูจากคำถามคือนักข่าวรู้คำตอบ
หรือรอดคน ไปคน
ไปคน
ประมาณนั้นรอดทั้งคู่จะอธิบายกับสังคมอย่างไรไปทั้งคู่จะอธิบายกับสังคมอย่างไรหรือ รอดแค่คนเดียว อีกหนึ่งนั้นต้องไป
รอก่อนหรืออะไรอย่างนี้
จะอธิบายกับสังคมและอธิบายกับคู่กรณีทั้งสองฝ่ายอย่างไร
อันนี้คือสำคัญค่ะ
ถูกไหม อยากฟังจากปากนายกไง
ค่ะแต่นายกไม่หลงกล
นายกเด้งเชือกเด้งเชือก
ไม่หลงกลเดี๋ยวนี้นายกรู้แล้วอืม
กาดแน่น
อย่ามาหลอกถามอย่ามาหลอกอืม
เมื่อ เมื่อ เมื่อขุดบ่อล่อนายกไม่สำเร็จก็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 เปลี่ยนเป้าไปที่บิ๊กฉิงฉัตรชัยพรหมเลิศประธานกรรมการตรวจสอบไปฟังบิ๊กฉิงสิครับว่าตอบหรือไม่ตอบหรือเด้งเชือกอย่างไร
หันไปทางไหนดี เชิญค่ะ
แล้วแล้วท่านผลสอบที่ท่านผลสอบว่าสุดแล้วมีคนได้ไปต่อคนนึงคนนึงโดนใช่ไหมคะ
ของท่านโจ๊กนี่ยังไม่เสร็จใช่ไหมครับ
เรื่องอาจารย์วิษณุฮะพรุ่งนี้อาจารย์วิษณุแถลง
แต่ของท่านโจ๊กเหมือนยังไม่เสร็จใช่ไหมครับต้องต่ออีกไหมฮะ
พรุ่งนี้ฟังอาจารย์วิษณุแถลงขอบคุณมากครับ
ครับ แต่ทุกอย่างพรุ่งนี้จะเคลียร์เรียบร้อยเลยใช่ไหมครับท่าน
พรุ่งนี้ฟังฮะสิบเอ็ดโมงนะครับ
พรุ่งนี้เคลียร์
คือใครจะได้กลับไม่กลับอยู่ที่อำนาจนายกตัดสินใจใช่ไหม
แต่ว่าผลสอบมันออกมาในลักษณะที่เขาเขามีความผิดหรือไม่มีความผิดแล้ว สอบแค่ข้อเท็จจริงหรือว่าชี้มูลความผิดด้วย
ไม่ได้ชี้มูลความผิดเป็นเรื่องของข้อเท็จจริงและให้กฎหมายไปทางไหน
ทางนี้ครับท่านครับทางนี้ครับท่าน
แต่ว่าอันไหนที่
ท่านครับทางนี้ครับ
อันไหนที่ทางตำรวจเขาตรวจสอบอยู่เราคณะนี้ไม่ได้ไปตรวจสอบ
ไม่ไปก้าวล่วงกับกระบวนการยุติธรรม
แต่ว่าดูแค่ว่า อ่า ที่มีร้องเรื่องร้องเรียนกันตอนนั้นที่นายกตั้งขึ้นมาเราดูประเด็นแค่นั้นเราไม่ได้นำประเด็นอื่นมาด้วยใช่ไหมคะ
พรุ่งนี้ฟังอาจารย์วิษณุ
คือผลสอบผลสอบนี่จะส่งให้ปปชหรือว่าหน่วยงานที่ตรวจสอบอื่นๆไหมครับ
นายกสั่งตั้งกรรมการ เมื่อสอบเสร็จก็ส่งให้ท่านนายกรัฐมนตรีที่เป็นผู้ตั้งจบหน้าที่ของกรรมการ
แปลว่าอำนาจหมดแล้วส่วนนายกจะเอาไปให้หน่วยงานไหน
เป็นเป็น
และในผลสอบเราได้ชี้แนะไหมคะว่าต้องส่งหน่วยงานไหนเป็นคนตรวจสอบต่อ
เป็นไปตามข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายครับ ขอบคุณมากครับ
ข้อกฎหมายแสดงว่าถึงหน่วยงานไหนก็ถึงหน่วยงานนั้นใช่ไหมคะ
ตามกระบวนการยุติธรรม ขอบคุณครับ
สองสองสองท่านมีเฮไหมครับ
อ้าว
ด้วยความเคารพนะ
บิ๊กชิงก็ไม่หลุดอะ
ครั้งแรก เราวิจารณ์ว่านายกเศรษฐาครั้งนี้กาดท่านแน่นเหลือเกิน
นี่แน่นกว่า
ปรากฏว่าบิ๊กชิงกาดแน่นกว่า
แน่นกว่าไม่หลุดสักคำ
สูงกว่า
ไม่หลุดสักคำเพราะมีอยู่ในการสอบสวน
หลุด หลุดหลุดมาหนึ่งคำ
นิดเดียว
หลุดมาคำเดียว
ว่า
หลุดมาหนึ่งคำ รออาจารย์วิษณุแถลง
<laughs> มันยังไม่ใช่คำตอบที่ฟิน อืม
คือข่าวลือเยอะ
ค่ะแต่ข่าวลือมักเป็นข่าวจริงนะ
ข่าวลือเยอะเขาพูดกันว่า บิ๊กต่อจะได้กลับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เอ๊ะเมื่อวานเราก็พูดไปเรื่องนี้ใช่ไหม <laughs> พี่นายก็พูดนี่ที่ถามอ่ะแล้วพี่นายบอกว่าอะไรนะ
เอากันอย่างนี้วันนี้ ยี่สิบ มิถุนายน สิบเอ็ดโมงเช้าอาจารย์วิษณุจะแถลงผลตรวจสอบ
ค่ะ
คำถามก็คือ วันนี้ถือเป็นยกสุดท้ายของ
หรือไม่
บิ๊กต่อบิ๊กโจ๊กหรือไม่
แต่เชื่ออย่างหนึ่งนะคะพี่ดนัยว่าอาจารย์วิษณุเนี่ยจะต้องมาเคลียร์ครับทุกประเด็นที่นักข่าวอยากรู้แน่นอนแกต้องตอบหมดอะถ้าสมมติมันจบนะ ต้องอธิบายได้มีเหตุและผลประกอบ
มันวันวันนี้ สิบเอ็ดโมงตอนแถลงมันต้องจบ
ค่ะ
ระดับอาจารย์วิษณุ นัดแถลงเป็นทางการ
ต้องจบ
มันต้องจบ
และมีเหตุผลประกอบด้วยที่รับฟังได้
ฟังได้ฟังไม่ได้
แต่ใครฟังไม่ได้ไม่รู้
แล้วแต่คนฟัง
อาจารย์วิษณุต้องบอกว่ารับฟังได้
มันอยู่ที่ใครฟัง มีเหตุผลอธิบายประกอบเยอะแยะ
แน่นอนชัดเจนแน่นอนฟังได้หรือฟังไม่ได้
ฟังได้ฟังไม่ได้มันอยู่ที่ว่า ใครเป็นคนฟัง
แต่อาจารย์วิษณุจะบอกว่าฟังได้
<laughs> เป็นธรรมดาเป็นธรรมดา เออจบจากท่านนายกจบจาก คุณ คุณชัดชัย
บิ๊กชิงบิ๊กชิงใช่ค่ะ
ในบัดดลนะทันทีที่ confirm นายก confirm บิ๊กชิง confirm confirm ว่า
อาจารย์วิษณุจะแถลง
ยี่สิบ มิถุนา สิบเอ็ดโมงเช้า อาจารย์วิษณุจะแถลงผล การตรวจสอบ
อืม
กรณีบิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อ
สิบเอ็ดโมงนะอืม
ในบัดดล
ค่ะ
ในบัดดลตอนสักห้าโมงเย็นเมื่อวานห้าโมงเย็นเมื่อวาน
ค่ะ
ห้าโมงเย็นเมื่อวาน ทนายตั้ม
สิทธา
แจกหมายข่าวเลย
ใช่ค่ะนัดหมายด้วยเลย
แจกหมายข่าวเลย
กะว่าฟังอาจารย์วิษณุเสร็จจะแถลงทันทีต่ออะ ต่อข่าวเลยอะ
สังเกต สังเกตนะครับบ่ายๆรู้แล้ว บ่ายๆสังเกตนะฮะดูวันวอเวลานอนนะ สังเกตนะบ่ายๆรู้ละ หมายถึงเมื่อวานนะ
ว่า ว่าอาจารย์วิษณุ
บ่ายๆรู้แล้วรู้ว่าวันนี้ สิบเอ็ดโมงอาจารย์วิษณุจะแถลงเรื่องบิ๊กต่อบิ๊กโจ๊ก บ่ายๆนะ พอห้าโมงเย็นปั๊บ
เมื่อวานนี้
เมื่อวานห้าโมงเย็นปั๊บ
ทนายตั้มจัดเลย
ทนายตั้ม แจกหมายข่าวเลย
แจกหมายข่าวเลยเชิญชวนเลย
บอกว่า หลังจากฟังอาจารย์วิษณุแถลง
ตอนสิบเอ็ดโมง
บ่ายโมงตรง
เจอกัน
เคลื่อนย้ายไปฟังทนายตั้มแถลงบ้าง
ที่ห้องประชุมชั้นสองโรงแรม Bangkok มิตรทาวน์ถนนพระรามหก
ริมคลองประปา
ใช่ค่ะปักหมุดมาให้ด้วยไปไม่ถูกไปตามปักหมุดนี้อย่าหลงจะได้ไม่หลง
สิบเอ็ดโมง
ใกล้ๆทำเนียบอืม
อาจารย์วิษณุแถลง
ค่ะ
บ่ายโมงตรงทนายตั้มจะแถลง
เลี้ยวออกมานิดนึงจากทำเนียบอ่ะอืม
เรื่องเดียวกัน
ค่ะแต่ประเด็น
สองบิ๊กตำรวจ สองบิ๊กตำรวจ
แต่ประเด็น คนละมุมแน่เลย
ผมต้องบอกนะว่าทนายตั้มเข้าใจเลือกโรงแรมนะ Bangkok มิตรทาวน์ตรงนั้นไม่ได้ไกลไปจากทำเนียบ
ก็เลี้ยวออกมานิดนึงได้ไงแป๊บเดียวไง
สักเท่าไหร่ ไม่ได้ไกลไปจากทำเนียบสักเท่าไหร่นิดเดียว
ใช่ สิบห้านาทีสิบนาทีอะเผื่อรถติดไฟแดงอืม
นิดเดียว นิดเดียว สุดยอดนะสุดยอดไหม
ค่ะ
ขณะเดียวกันหลังจากนั้นหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ
ยังจำได้ใช่ไหมครับเมื่อวานตอนห้าโมงเย็น ทนายตั้มเขาแจกหมายข่าวเขาบอกเขาจะแถลงต่อท้ายการแถลงของอาจารย์วิษณุ
อืม
หลังจากนั้นหนึ่งชั่วโมงตอนหกโมงเย็นของเมื่อวาน
วัน
ทนายตั้มก็เอาเอกสารแผ่นหนึ่ง มาเผยแพร่
ค่ะ
ส่งให้นักข่าวไปดูเอกสารแผ่นนั้นสักนิดหนึ่ง
มีตาหัวครุฑ
ผมไม่แน่ใจนะว่า
ของจริงไหม
เอกสารแผ่นนี้ มือแรกคือทนายตั้มหรือทนายตั้มไปได้จากใครไม่แน่ใจไม่รู้
หรือใครส่งให้
ไม่รู้
อืม
ไม่รู้แต่เป็นกระดาษหัวครุฑ
หัวครุฑ
แต่เป็นกระดาษหัวครุฑ
คำสั่ง
คำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีสังเกตไหมครับ
ที่ยังว่างอยู่เลย
เป็นคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีแต่ ยังไม่ได้ลงเลขเอกสาร
เหมือนเป็นหนังสือร่างอะฉบับร่างขึ้นมา
ยังไม่ได้ลงเลขคำสั่ง
ใช่ค่ะยังไม่ได้ไปโปรเซสต่อไป
และ และข้างล่างก็ยังไม่ได้ลงวันที่สั่งมาณวันที่จุดจุดจุดยัง
ใช่ต้องมีลายเซ็นก่อนแล้วจะเขียนวันที่คนที่เซ็นชื่อจะเขียนวันที่ว่าสั่งณวันที่เท่าไหร่
โอเค โอเค
ก็คือรอท่านนายกถ้าฉบับนี้จริงนะ
อ่ะเป็นคำสั่งเรื่องอะไร
เป็นคำสั่งเรื่องให้ข้าราชการตำรวจกลับไปปฏิบัติราชการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ดูย่อหน้าที่เป็นไฮไลท์เลยดีกว่า
เอาตรงนี้เลยนะ โดยที่การตรวจสอบข้อเท็จจริงตามคำสั่งดังกล่าวเสร็จสิ้นและรายงานนายกรัฐมนตรีรับทราบแล้ว สรุปได้ข้อเท็จจริงพอจะดำเนินการตามกระบวนการปกติต่อไปได้โดยส่งเรื่องไปให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ ดังนั้นเพื่อให้ราชการตำรวจดำเนินการต่อไปโดยเรียบร้อยมีความสามัคคีปรองดองและรักษาองค์กรต่อไปได้ ตามที่มีคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ หนึ่งสี่แปดทับสองห้าหกเจ็ด ลงวันที่ สิบแปด เมษายน สองห้าหกเจ็ด ให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกลับไปปฏิบัติราชการสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่ก่อนแล้ว จึงให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกลับไปปฏิบัติราชการสำนักงานตำรวจแห่งชาติในตำแหน่งเดิม
โอเค โอเค ว่ากันที่จริงนะ ครั้งแรก ท่านนายกมีคำสั่ง เด้งทั้งคู่ ทั้งบิ๊กต่อบิ๊กโจ๊กไปช่วยงานที่ทำเนียบ
ไปประจำสำนัก ค่ะ
หลังจากออกคำสั่งเด้งได้ไม่นาน ถ้าจำไม่ผิดนะ สิบแปด เมษา
ค่ะนี่ไงคำสั่ง
ก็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 เกือบเกือบสองเดือนมาแล้วนะ
ค่ะ
สิบแปด เมษา
ส่งบิ๊กโจ๊ก
ก็ปีนี้นี่แหละ ก็มีคำสั่งอีกหนึ่งคำสั่งส่งตัวบิ๊กโจ๊กกับสำนักงานตำรวจ
ส่งบิ๊กโจ๊ก ส่งไปคนเดียวก่อนส่งกลับไปคนเดียว
ส่งไปคนเดียว
บิ๊กต่อยังอยู่
ส่ง ส่งไปให้เขาเชือดตอนเที่ยงเซ็นคำสั่งส่งตัวกลับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตอนบ่าย
ตกบ่ายรักษาการผบตรบิ๊กต่ายเซ็นคำสั่งให้ออกจากราชการเลย
รักษาการ ไว้ก่อน
ส่งกลับไปให้เชือดไง
อ่ะส่งไปให้เชื่อ
พูดกันตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อมหรอก
อุ้ยเข้าใจง่ายเนาะ
มันก็เข้าใจง่ายๆ
อืม
เออ
ไม่ซับซ้อนดีอ่ะ
ถูกไหมครับทีนี้ทีนี้ ผลจากคำสั่งของท่านยกเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนส่งกลับเฉพาะบิ๊กโจ๊กใช่ไหมก็ยังเหลือบิ๊กต่อ
ใช่เนี่ยเขาเขียนอ้างในนี้
บิ๊กต่อก็ยังคาราคาซังอยู่ที่ทำเนียบ
ค่ะบัดนี้
ทีนี้ทีนี้ทีนี้เอกสารที่ตั้มเอามาเผยแพร่เนี่ยระบุว่าคราวนี้ก็ถึงคิว
เออ บิ๊กต่อละจะส่งกลับสตชละ
บิ๊กต่อ จะส่งตัวกลับสตชกลับไปทำหน้าที่ผบตร
ค่ะอีกกี่เดือนเอง
เกษียณสิ้นเดือนกันยา
ใช่อีกไม่กี่เดือนอืม
อีกไม่กี่เดือนอีกไม่กี่เดือน ถ้าถามว่า เอกสารแผ่นนี้มาจากไหนก็มาจากทนายตั้มคำถามต่อไป
ของจริงไหม ท่านได้แต่ใดมา
ของจริงหรือของปลอม ผมไม่กล้าการันตี
อืม
ผมไม่กล้าการันตี
เออ
ถามต่อแล้วตั้มไปได้มาจากไหนได้มาจากใคร
เออ
ก็ไม่รู้
ค่ะก็ต้องถามทนายตั้ม
ก็ไม่รู้แต่วันนี้แต่วันนี้ตอนบ่ายโมงตรง
ค่ะ
คงซักกันหนักพอสมควร
อืม
ต้องซักกันหนักพอสมควร
ค่ะ
ตั้มของจริงของปลอมตั้ม
มาได้ไงถ้าของจริงถ้าสมมติของจริงเซ็น
ตั้ม ได้มาจากไหนได้มาจากใคร มันเหมือนร่างคำสั่ง เพราะยังไม่ลงเลขที่เอกสารยังไม่ได้ลงเลขที่หนังสือยังไม่ได้ลงวันที่คำสั่งยังไม่มีลายเซ็นท่านนายก
รอนายกเซ็น ค่ะ ค่ะ
ได้มาได้อย่างไร
อืม
ได้มาได้อย่างไร
พี่นายถ้าเกิดอันนี้เป็นอันจริงแต่อันจริงอันใหม่กลับเขียนใหม่ได้ไหมเกลาใหม่ก็จะไม่ใช่อันจริงแล้วใช่ไหม
คำถามก็คือว่าคำถามก็คือว่าคำถามก็คือว่า ตั้มได้มาจากไหนได้มาจากใครเอามาเผยแพร่ต่อต้องการจะนำไปสู่อะไรต้องการจะตั้งเกมอะไร
อืม
ก็เท่านั้นแหละผมก็คิดผมไปเรื่อย
ค่ะ
โอเค ต่อไปนี้ คือการข่าว
การข่าวที่เขา
ทุกสำนักนำเสนอไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่
ค่ะ
รายงานที่คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงชุดบิ๊กชิงชุดฉัตรชัยพรหมเลิศนำเสนอท่านนายก
เขาไปเห็นมาละหรือเปล่า
รายงานที่นำเสนอท่านนายกสาระบรรยายไว้อย่างไร
เอาไฮไลท์หลักๆเลยนะ ผลสอบบิ๊กต่อบิ๊กโจ๊กเป็นดังต่อไปนี้
ครับครับ
จับเป็นประเด็นประเด็น
น่าจะมีอยู่สามประเด็นประเด็นที่หนึ่ง
คณะกรรมการไม่มีอำนาจชี้ถูกชี้ผิด ทำได้แค่รวบรวมข้อเท็จจริง เสนอความเห็นข้อกฎหมาย
เอาให้ชัดนะเอาให้ชัดนะเอาให้ชัดนะ
คณะกรรมการชุดบิ๊กชิงนะ
สอดคล้องกับบิ๊กชิงคลิปเมื่อสักครู่ได้ฟังกันไปแล้ว
บิ๊กชิงก็บอก
บิ๊กชิงบอกว่าคณะกรรมการชุดของบิ๊กชิงที่นายกตั้งมา
ค่ะ
ไม่มีอำนาจในการชี้มูลความผิด
ใช่ค่ะบอกค่ะ
ทำได้แค่ดูประเด็นที่เป็นเรื่องของข้อเท็จจริง
เท่านั้น
ดังนั้นในรายงานที่คณะกรรมการชุดบิ๊กชิงนำเสนอท่านนายกจึงนำเรียนในประเด็นแรก เป็นพื้นฐานให้เข้าใจกันก่อนคณะกรรมการชุดบิ๊กชิงไม่มีอำนาจชี้ถูกชี้ผิด
อืม
ทำได้แค่รวบรวมข้อเท็จจริงและเสนอความเห็นข้อกฎหมายเท่านั้น
เท่านั้น เท่านั้น
ประเด็นที่สองในรายงานของบิ๊กชิง
ระบุว่าเรื่องที่มีการกล่าวหากันเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว คณะกรรมการเข้าไปยุ่งไม่ได้
โอเคเรื่องที่เขากล่าวหา บิ๊กโจ๊กพัวพันเว็บพนัน มันไปอยู่ในมือปปชแล้ว
ใช่ค่ะ อันนี้ชัด
ขณะเดียวกันในส่วนของบิ๊กต่อที่ถูกกล่าวหาอะไรต่อไม่อะไร
บิ๊กต่อ
อย่างเช่นเรื่องบ้านที่อังกฤษ
ค่ะ
ได้มาอย่างไร ได้มาจากใคร ซุกไว้หรือไม่ ระบุในบัญชีทรัพย์สินที่ยื่นต่อปปชหรือไม่อะไรประมาณนั้นก็ไปอยู่ที่ปปชแล้ว
ใช่
ดังนั้นเรื่องที่กล่าวหากันทั้งคู่เนี่ย
คณะการเข้าไปยุ่งไม่ได้
เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
เข้าไปยุ่งไม่ได้ไง
ไปกันที่ปปชแล้วดังนั้นคณะกรรมการชุดบิ๊กชิงไปยุ่งไม่ได้
ค่ะ
ประเด็นที่สาม
นี่แหละ เรื่องที่มีการกล่าวหากันน่าจะมีประเด็น เสนอให้นายกดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ให้นายกเป็นคนฟัน
ต่อไปนี้ ต้องตีความ
ใช่
เรื่องที่มีการกล่าวหากันน่าจะมีประเด็นคำว่าน่าจะมีประเด็นแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไร
ผมไม่รู้ไง
อืม
ผมไม่รู้
วันนี้ต้องซักอาจารย์วิษณุ
น่าจะมีประเด็นประเด็นอะไรแปลว่าอะไร
ประเด็นอะไรคะ อาจารย์วิษณุคะ ประเด็นอะไรคะ
น่าจะมีประเด็นที่จะต้องมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องต่อไปหรืออะไรผมไม่ทราบ
เสนอให้นายกดำเนินการตามกฎหมายแสดงว่าให้นายกฟันหรือจัดการอะไรบางอย่างหรือเปล่าอืม
อันนี้ผมไม่รู้จริงๆผมไม่รู้จริงๆ แต่คราวนี้เป็นเรื่องของการวิเคราะห์ผสมกับการข่าว
ค่ะ
จะเป็นการวิเคราะห์กี่เปอร์เซ็นต์จะเป็นเรื่องของการข่าวกี่เปอร์เซ็นต์ ผมไม่บอกก็แล้วกันเอาเป็นว่า
ค่ะ
วิเคราะห์บวกการข่าวผสมผสมกัน
ค่ะ
น่าจะตกผลึกได้ดังนี้
ว่า อ่ะตั้งใจฟัง
ต่อไปนี้
ตั้งใจฟัง
ต่อไปนี้ ใช้จินตนาการหน่อยนะ
<laughs>
นายกรัฐมนตรี จะใช้อำนาจ ส่งตัวบิ๊กต่อกลับสำนักงานตำรวจแห่งชาติกลับไปทำหน้าที่ผบตรในอีกไม่กี่เดือน
ค่ะ สามเดือนเศษ
ในอีกไม่กี่เดือนที่เหลืออยู่ โอกาสที่จะลาออกก่อนเกษียณมี
อืม
กลับไป กลับไปเป็นผบตรกลับไปทำหน้าที่ผบตร และ
ทำอะไรไม่ได้
ร่วมพระราชพิธีอะไรต่อมีอะไรให้ให้ครบถ้วนก่อนในเดือนกรกฎาคม
ค่ะ
จากนั้นอาจจะจัดจังหวะแล้วลาออกก่อนเกษียณ
ไม่อยู่ถึงกันยา
ไม่อยู่ถึงกันยา
อืม
การส่งตัวกลับมีโอกาสได้รับใช้ใกล้ชิด มีโอกาสได้ ถวายงานได้ร่วมในพระราชพิธีในเดือนกรกฎาคมก็ถือว่า เป็นกิจเป็นเกียรติยศเป็นศักดิ์ศรีแห่งชีวิตแล้วล่ะก็พอแล้วล่ะก็ให้กันตามสมควรดังนั้นก็ลาออกก่อนเกษียณก็ได้ดีกว่าไหม
ค่ะ
จบไปตอนหนึ่งนะโอเคข้อหนึ่งนะ
อ่ะจบไปอ่ะช็อตหนึ่งของบิ๊กต่อ
ส่วนบิ๊กโจ๊ก
ยังไงต่อ
ย้ำนะวิเคราะห์ผสมกับการข่าว
อ่ะ
การข่าวกี่เปอร์เซ็นต์วิเคราะห์กี่เปอร์เซ็นต์
ไม่บอก
ไม่บอก
อืม
ผิดก็ได้
ถูกก็ได้
ถูกก็ได้
อ่าเป็นไปได้
ไม่มีคำว่าหน้าแตก
ค่ะ
กรณีของบิ๊กโจ๊ก
ยังไงคะ
มีความน่าจะเป็น
ว่า
จะมีการเรียกประชุมกตร
ค่ะ
แล้วใช้มติกตรไปกำหนดให้บิ๊กต่ายรักษาการผบตร ยกเลิกคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อน
อืม
แต่คนที่จะเซ็นยกเลิกคำสั่ง อาจจะสลับมาเป็น บิ๊กต่อก็ได้นะ
อืม
บิ๊กต่อ
เซ็นก่อนไป
กลับไปเป็น
ผบตร
ผบตรกลับไปทำหน้าที่ผบตร
เซ็นก่อน เซ็นก่อนออก
จากนั้น จากนั้นผบตรที่ชื่อต่อศักดิ์สุขวิมล
ก็ทำหน้าที่ผบตร
ก็อาจจะก็อาจจะ รับมติของกตรและมาทำอีกหนึ่งคำสั่งยกเลิกคำสั่งเดิม
ค่ะ
ถูกไหม
อืมทำได้
โอเค จากนั้นจากนั้น บิ๊กโจ๊กจะถูกจะผิดมันก็มีกระบวนการ ส่วนหนึ่งก็ไปอยู่ในมือปปชละ อีกด้านหนึ่งทางฝั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบวินัยร้ายแรงละ
เดี๋ยวถ้าเกิดบิ๊กต่อเซ็นคำสั่งยกเลิกคำสั่งแสดงว่าบิ๊กโจ๊กก็จะกลับเข้ามาเป็นรองผบตร
ถูกต้อง
กลับมาทำงานได้
ถูกต้อง
กลับมาเป็นแคนดิเดตชิงเก้าอี้ผบตรได้หรือเปล่า
ไม่จำเป็นนี่
ด้วยใช่ไหมได้หมด
ว่ากันตามหน้าไพ่มันต้องได้
มันต้องได้เพราะถือว่ายังไม่ได้มีความผิดใดๆ
แต่ แต่ การเลือกผบตรไม่ได้ยึดโยงกับอาวุโสแล้วนี่
ใช่
มันมี มันมีแนวทางมันมีบรรทัดฐาน มาจากกรณีของบิ๊กต่อ
บิ๊กต่อ บิ๊กต่อ
ดังนั้นดังนั้นไอ้ที่ยึดอาวุโสเป็นอันดับหนึ่งนั้นเออมันก็ไม่ใช่ละ
อยู่ที่คนเลือก
มันอยู่ที่ความเหมาะสม
อืมเหมาะสม
มันอยู่ที่อะไรต่อมีอะไรอีกมากมายแก่กองทีเดียวถูกไหมฮะ
อืม
โอเคประมาณนี้นะประมาณนี้นะประมาณนี้นะ
เห็นทิศทางหรือยังคะ พอจะเห็นทิศทางแล้วใช่ไหมคะอืม
ถูกก็ได้ผิดก็ได้
เออ
ผมก็บอกแล้วไง วิเคราะห์ผสมการข่าวอะไรกี่เปอร์เซ็นต์อะไรกี่เปอร์เซ็นต์ผมไม่บอกหรอก ผิดก็ผิดถูกก็ถูก
เออเอาสิ
เอาสิ
<laughs> พอแล้วพอแล้ว
อ่ะหน้าด้าน
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วพอแล้ว
อ่ะจัดรายการแบบหน้าด้านจะทำไมอ่ะ
พอแล้วพอแล้ว เอาแบบ
พัก